สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ตามประเทศเลยในประเทศก็ดีได้อพี่น้องเด้อ อี พี สองมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้อยากกินสมมาจากตลาดเมื่อกี้ผมคิดฮอดเบ้าโขงวัดซื้อตำหูมากินพี่น้องเด้ย มากินค่ำๆสามสี่โมงแรงกิน หัวกระตื่นบ่
ครับครับมาเตือนครับ
สิมาจาดเพิ่นพี่น้องตำเผ็ดๆจักน้อยนะพี่น้อง มาลุยกันพี่น้องมา ยับเข้ามาบ่มีแนวน้ำยาน้ำเยอะเด้อพี่น้องเด้อกินตำหุ่งแล้วก็จะกินน้ำยามันบ่ดีบ่แม่นแนวพี่น้องเอาลุยเฮาเสียโคง เอาลุยจัดการเลย แกบหมูเสียโขงแล้วซื้อมาให้พี่น้องเสียโขง เพิ่นว่ากินตำหุ่งพอดีเพิ่นว่าเพิ่นมี
เยี่ยมครับ
ลุยลุย มาแกะเพิ่นเบิ่งโลดนะ โอ้
ไปแล้ว
ลุยเลยเจ้าสิว่างใส่กันแล้วเดี๋ยวจะเจ้าของไฟของเพิ่น
ครับ
ตำหุ่ง เอาลุยลุยลุยผักเขาก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อฟังข้างหลังย่างแต่แซ่บ โอ้ย เอาเอาเอา กินก้อนละผมหิวผมอยากผมอยากกินสมมื้อนี้พี่น้อง
เมาหมด
ผู้ใดเมาแล้ว
เมาหมดมันมันร้อน
อืม เฮ็ดนี่พี่น้องเด้อ
อืม
เฮ็ดนี่ เฮ็ดนี่กินกับตำหุงแซ่บเด้อ
อืม
มันเลยหง
วางดี
อืม นั่น ใส่ทั้งมือทั้งหยังทุกอย่างทุกแนวแหละพี่น้อง กินข้าวบ่เออข้าว
เอาครับ
เอาไปทั้งหมด คุยอยู่น้ำพี่น้องเลย งานไหว้ทอง
ตำรวจแน่นอนนะพี่น้องครับ
อืม อืม ตอบอะไรมาก
ไปว่าเม่นครับบ้านเลย บ้านที่มืดในไฟ
อืม ผมน้ำหาพี่น้องมึงสุดตำหูมากแหละน้ำหาเพิ่น
น้ำกรอบมั้ง
ความทำมันมันวัน ธรรมดามันแหละ เขาต้องมีแมงวันเป็นธรรมดา
ครับ อืม
ตำหุ่งเสียปอด
ครับครับ
ทราบบ่
ครับ
เราตำเอง
ครับ
เราว่าข่อยว่า อันแซ่บบ่แซ่บเลยบอกเสียขวงบอกเลยว่าแซ่บบ่แซ่บ
ครับ
แซ่บบ่
แต่ว่าไม่ดี
ผู้ชายเราตำ เสียปอดเราตำ อืม ตัวหนังมาแล้ว นี่แหละ เขาตำว่าเพชรเพราะว่าเจ้าตำมาสู้เจ้ากิน
ครับ โอเค
อืมให้นี่แซ่บนะ
ครับ
จิ้ม
แล้วก็ตาพื้นเดียวเดียวผมมือมันดีเกมเบี้ย
นี่หยัง
ตาพื้น
อืมปลาพื้น
แล้ว
บางครั้งผมก็ฟังบอกบางครั้งผมก็ฟังบอกได้เปล่าเด้อ อย่าว่าเบา แปะน้ำบางเทื่อกับแปะน้ำบ่ถือเรื่องอะไรพี่น้อง จักรู้ว่าหยัง มีหอดหอยน้ำเด้อคง
ไปไปงานไปงานนม
หอยแมงภู่
อ๋อครับ อืม เจ็บเบี้ย
ตำ ตำทะเลเพิ่นว่าตำทะเลพี่น้อง ฟังเพิ่นว่าตำทะเลมันทะเลบ่
เนี่ยได้
มันจะข่อยจะค้ำยังข่อยไว้ท้อง
ครับเออ
เป็นเขาจะค้ำมันพี่น้อง ย่านไว้ท้อง มันสิแสบท้องพวกพอบ่าวแดก วันนี้กินข้าวเที่ยงอยู่ เขาจะค้ำกันหามันดี โอ้เป็นจะความเด้อตำ
แจ่มเบียร์เอ้แจ่มน้ำมันเอ้น้ำมะตูมเมื่อกี้
หืม
น้ำมะตูมน้ำตาล
ตำบักหุ่ง
เออที่เราน้ำมะตูมไหม
แม่นบ่
เย็นเย็นเลยหวานเจี๊ยบเลย
เข้ากันอยู่บ่
หวาน ผมกินน้ำมะตูมมึงเนี่ยลองใส่หมด ว่ายี่สิบบาท กินให้จำมะตูมหวานด้วย
เพิ่นว่ากินแก้ม น้ำ
น้ำมะตูม
น้ำชาน้ำน้ำเหลืองๆน้ำหยังเกิน
น้ำมะตูม
อืม
น้ำกินห้วย
อืมอืมกินหัว
กินกินหวานด้วยเออต้องเผ็ดเลย
อืม หวานจ่วย
ครับ
ย่างดี
แก้ว
ผักหลายเลยพี่น้องให้เป็นผักหยัง
แล้วตัดเสาอันนี้ตัด ว่า เนาะ
ไปตามหาเงี้ยมันไงว่าจะไปทางไหนบ่ท่าน
ผมบอกว่าเป็นน้ำที่มืด
เบ้ยเพิ่นคือว่าบ่ฮู้
เป็นลืมเท้าแม่
แม่นบ่
แม่น ลืมลืมรู้
ไปถามว่า มันจักไปไสเมื่อกี้นี่บ่ท่านเห็นรอยแลอยู่นี่ล่ะบ่ท่าน มันไงเขาเข้าบ้าน ออกมาแล้วหายแล้วบ่ท่าน
น้ำที่มืด เป็นเป็นสีเรื่องมีแม่
ไปตามหมดในบ้าน
มืดไป ไม่นอน ทำไมมารับเลย อืม ครับเรื่องเตาเลย
อืม
กว่านั่นเตา
อืม เพิ่นต่อ
ก็
แซ่บบ่เนี่ย
แซ่บครับ
กินเป็นบ่เนี่ย
ยังครับ
ใส่สู้พี่น้องสู้น้องดู อืม เชื่อแล้ว
บำรุงร่างกายผิวไม่ผิวดำ ไม่ยืดเสีย
อืม
ไม่ยืดเสียผิวมัน
อืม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 
ไม่เสีย ก็ปั้นกินอะไรบ้าน
ย่างดิ
บ้านกินน้ำมันอะไร มันกินน้ำมัน ผมดันน้ำไม่เจ้าลากิน น้ำกินหมด
ฟังกันเลยพี่น้องเลยผมกับฟังบ่รู้ค่อยรู้เรื่องไปไหน
นี่ตัว
อืม
ส้มตำ
เขาฝากส่งไปฮะ
นั่นเลย
บอกเดี๋ยวขอยบอกเอง หรือจะจะบอก
มาเป็นไง
บอกอ้าวบอก
สวัสดีครับพี่น้อง
ไม่วัดดีแท้
เอ้ย เออ
เอาว่าไป
ตาตอนใน ตู้ตู้ตู้ครับตอนตอนในแดดครับครับ ตัวตัวตัวเนี่ยตัวตัวตัวเสียกินเออตัวตัว กินเรียกครับตัวตัวกินเรียกค้รับ
โอ ยจำมาซื้ออยู่ของบ่ได้พี่น้องเด้อ
ตัวตัวตัวกินเรียกครับ
อืม
ตาติดตามเมื่อตาตัวเตะตาตาได้ครับ
อืม
ห้ามติดมาปลาตาเนื้อพี่น้องรักกันเต้นทาน
อืม อ่า เออ
ขอบคุณครับ
เออโอเคจุดจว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 ด
ตัวตัวพี่น้อง
แก้ว
เก้า
<laughs> ลืมพะนะ
อืม ตัวกินไหนเรื่อง
อืม
แซ่บเลย
เรียบ ค่อยๆเปิดว่ากันปะ
ครับ
คัก
น้องบ้านน้องหลับเลยไม่มีหลายหมด
นอนในมุ้งตัว
มันมีอันนั้นเว้นนะ ตอมต่อตาผม
นั่นละนอนในมุ้งด้วย
ครับมันหัว
เปิดพัดลมตัวเนาะ
ครับ อืม
เบิด มันว่าอีปูมัน มันบางงาม
อืมครับ
เผ็ดนี่กินกับแสบเลยกินกับอันนี้ กับน้ำตำหุ่งเห็ดเข็มลวกเห็ดเข็ม
อืม
เนี่ย
แจ๋วครับ เป็นต้นน้ำมีแค่นี้
ตัวน้ำยัง
น้ำน้ำมัน
บ่
ครับ
สดเลือดเหรอวะ
ครับครับ ครับแบบว่า
อืม
เป็นแบบไหมแบบว่าเป็นแบบ
เปิดว่าว อืม อ๋อ อืม โอ้ยเคี่ยงผักแล้วล่ะ เอากินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆฮะ
ครับ
อิ่มก็บอกเด้อ
ครับ
เดี๋ยวค่อยกินเนี่ย อืม อืม อิ่มแล้วบ่เจ้าโข่ง
ครับ
อิ่มแล้ว
ครับ
เอาเอาเอาขอกินสองคำก่อนสิเอาโอ้เสียโข่งอิ่มเลยพี่น้อง อืม เดี๋ยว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 ขอกินนะครับเจ้ากินนั่นก่อน
ครับ
อืมขอยกำลังได้ที่เลย อืม เสียโข่งอิ่มเลยพี่น้อง เอาเอาอิ่มกันบัดนี้เอา อืม พอ อิ่มเหมือนกันนะ บ่เบิดพี่น้อง นั่นเนี่ย อ้าว ความไป
นั่นครับ
เทศออกดีๆเด้อมีหยังบ่ ดีปากดีหยังบ่เพิ่นพี่น้องเพิ่นสิ ว่าเฮาสกมกเด้
เงียบ
สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะเพียงเนาะหันกินระยะท่าทางบ่าวแดกกับเสียโขงบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อฮักกันแพงคือเก่าล่ะครับมื้อนี้พามากินตำบักหุ่งรอบบ่ายๆมันอยากทรงๆมันเป็น ทรงโลเสือเหล
ครับมันฮ้อน
มันฮ้อนมันเอาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อเฮ็ดหยังสู่กินก็ถ้าเบิ่งได้พี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
ครับ